สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมพระกิ่งสักองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระกิ่งของวัดสุทัศน์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวดูชื่อรุ่นก่อนนะครับ นี่นะฮะเป็นพระกิ่งอายุวรรณโนสุขังพลังนะฮะ บูรณะศาลาการเปรียญวัดสุทัศน์เทพวราราม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะ องค์นี้ก็ ซูมดูนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวลองดูขนาดขององค์พระก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับเพื่อนเผื่อเจอจะได้เห็นขนาดเท่าๆกันนะครับ ประมาณ สี่จุดสอง เซนนะครับ ใต้ฐานกว้างประมาณสักสองเซนครึ่งนะครับเพื่อน เป็นพระกิ่งนะครับเขย่ามีเสียงนะครับเพื่อนๆอย่างที่ทราบกันนะฮะว่าวัดสุทัศน์เนี่ยเป็นต้นแบบ ก็ว่าได้นะฮะของพระกิ่งนะครับ ใครที่ได้บูชาพระกิ่งวัดสุทัศน์เนี่ยก็จะรู้สึก มีความสุขนะฮะ พระกิ่งรุ่นนี้เนี่ยอองค์นี้นะครับ เป็นก้นสีทองนะครับผม ก็มีหมายเลขมีโค้ดต่างๆครับเดี๋ยวลองมาดูก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ หมายเลขขององค์นี้ก็คือ สองศูนย์เก้า นะครับแล้วก็กกนะครับน่าจะหมายถึงกรรมการนะครับ แล้วก็มีดอกจันนะครับ ตอกอยู่นะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็ผมส่องดูก็ พบว่ามีโค้ดเหมือนกันนะครับเนี่ยฮะเขียนคำว่าสทนะครับตอกลงไปนะครับ น่าจะย่อมาจากวัดสุทัศน์นะครับแล้วก็มีอีกสองโค้ดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องหมายนะทั้งหมดก็สามโค้ดนะครับด้านหลังนะฮะ ลักษณะองค์พระก็ ออกแบบได้สวยงามนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ พระวัดสุทัศน์เนี่ย ก็เป็นพระกิ่งที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ในสมัย พระสังฆราชแพรนะครับ ท่านก็ศึกษาในการสร้างพระกิ่งรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดบางอย่างไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่ายาวมากนะครับ และที่สำคัญเนี่ย รุ่นนี้เท่าที่ผมอ่านเจอนะครับก็คือว่า พระครู พิมลสรพานเนี่ยนะฮะ ท่านได้นำพระเกศานะครับของ สมเด็จพระพุทธจารย์นะครับผม พุทธนะฮะ สุวัฒโนนะฮะแห่งวัดสุวรรณารามนะฮะซึ่งท่านมีอายุ ถึงหนึ่งร้อยสองปีนะครับท่านเกิด สิบเอ็ด มีนา สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะแล้วก็มาละสังขารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ พรรษาที่ แปดสิบสอง นะครับอายุก็หนึ่งร้อยสองปีก็ มันเหมาะกับรุ่นนี้นะครับเพราะว่าเป็นอายุนะฮะวันโนสุขังพลังนะฮะ ชื่อเป็นมงคลแล้วก็วัตถุมงคลที่ เอามาอุดไว้ใต้ฐานนี้ก็เป็นมงคลนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียดขององค์พระนะครับเพื่อนๆด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะก็เป็นรูปแบบของพระกิ่งนะครับถือหม้อน้ำ พระกิ่งเนี้ยเวลาผมอ่านเจอนะครับผมเคยได้อ่านเรื่องโรคอหิวาอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาทำน้ำมนต์แล้วก็ดื่มแล้วก็จะหายอะไรเงี้ยนะในความเชื่อในยุคก่อนนะครับ นี่นะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านข้างองค์พระนะครับ เนี่ยนะเมื่อ ด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ มาถึงด้านหลังนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับมีโค้ดอยู่สาม สอง สาม สามโค้ดนะตรงนี้อ่านออกสอทอตรงนี้เหมือนเป็นภาษาจีนนะครับแล้วก็อันนี้ก็เหมือนเป็นโค้ดชุดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ลองดูโค้ดนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ เป็นอีกรุ่นที่น่าใช้นะครับอยู่ในกล่องมาเลยนะครับเพื่อนอยู่ในกล่องแบบนี้มาตั้งแต่แรกนะครับผมเพิ่งมาเปิด ผ่านมาก็ สิบห้าปีแล้วนะครับสำหรับพระชุดนี้นะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะครับเขียนว่าอายุวันโนสุขังพลังนะฮะบูรณะสาราการประเรียนวัดสุทัศน์นะฮะเทพวรารามนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ก็เก็บอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่แรกนะครับอยู่ในกล่องนะฮะแล้วก็มีเบอร์อยู่หน้ากล่องนี้นะฮะสองศูนย์เก้าตรงกับองค์พระที่อยู่ด้านในนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ เบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นลองหาเพิ่มเติมดูนะครับเพื่อนๆที่ผมอ่านเจอก็ประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติงนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับกับพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับ รุ่นอายุวันโนสุขังพลังนะฮะ ใต้ฐานอุดเกศานะครับ ของสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับ พุทธสุวัฒโนด้วยนะครับผมของวัดสุวรรณารามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ